สำหรับใครที่ช่วงนี้รู้ตัวว่าอายุเริ่มมากขึ้น ความจำมีแบบหลงหลงลืมลืมบ้าง ไขข้อกระดูกเริ่มแบบไม่ค่อยโอเคแล้ว รวมไปถึงผิวพรรณที่เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยครับร่างกายผิวพรรณของเราก็เริ่มแบบเสื่อมสภาพลงตามกาลเวลา วันนี้บอยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำครับ เทคนิคการบำรุงตัวเองแบบง่ายๆบอยแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับคังเซน คริลล์ออยล์นะครับช่วงนี้มาแรงมากๆนะครับแล้วก็ให้ความนิยมในการทานอย่างต่อเนื่องมากๆเลยครับตัวนี้นะครับอุดมไปด้วยสารสำคัญ 3 ชนิดหลักๆนะครับตัวแรกจะเป็นฟอสโฟลิปิดนะครับตัวนี้จะมีผลดีสำหรับกระบวนการเรียนรู้ความจำของเราสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ช่วงนี้กำลังจะติวสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วต้องทบทวนอ่านหนังสือเยอะๆแนะนำว่าทานตัวนี้รับรองว่าโอเคหรือว่าสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่บอกว่าความจำหลงๆลืมๆแล้วตัวนี้ทานแล้วเนี่ยรับรองว่าความจำกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอนครับสารสำคัญตัวต่อไปนะครับจะเป็นโอเมก้า 3 6 9 ที่เป็นส่วนประกอบหลักในการฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายของเราที่สึกหรอให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับสารสำคัญอีกหนึ่งตัวนะครับคือสารสำคัญ Astaxanthin นะครับที่มีผลต่อการบำรุงผิวของเราโดยตรงตัวนี้เป็นสารสีแดงนะครับที่พบในธรรมชาติมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระมีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าและวิตามิน E อีก 550 เท่าด้วยครับ สำหรับวิธีการทานนะครับง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่ทุกคนนะครับทานวันละ2 softgel ด้านในจะเป็น softgel แบบใสครับเป็นแบบนี้เลยฮะนี่ฮะสามารถดูดซึมเข้ากับร่างกายของเราได้ง่ายมากๆแล้วก็สารอาหารเหล่านี้ครับจะมีผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวบอยจะพาไปชมวิดีโอการสาธิตประสิทธิภาพการละลายน้ำของน้ำมันคริลล์ออยล์ตัวนี้กันนะครับ
Krill's health benefits. Omega-3 phospholipids disperse naturally in water. The omega-3 triglycerides found in fish oil are not water dispersible.
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการบำรุงร่างกายไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกแนะนำคังเซน คริลล์ออยล์ตัวนี้เลยครับเป็นตัวช่วยในการบำรุงร่างกายของเราที่ดีมากๆแนะนำเลยนะครับ